คลิปนี้เป็นการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic ปิดด้วยโปรแกรมนะคะ ไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ตรงรายงานทางบัญชี เรากดตรงรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวค่ะ เลือกช่วงเดือนค่ะ เลือกสินค้าค่ะ เลือก Export เป็น PDF ค่ะ กดมุมบนขวามือเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วระบบจะขึ้นว่าได้รับรายงานรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแท็บใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็กดพิมพ์หรือบันทึกเป็น PDF ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ แล้วก็กดตรงปิดบัญชีค่ะ เลือกเดือนค่ะ ตรงคำอธิบายบันทึกบัญชีให้ใส่ว่าปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดค่ะ เลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic ค่ะ แล้วก็กดปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ แค่นี้การปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic ปิดด้วยโปรแกรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ